สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึงกันแล้วนะครับ เช้าวันใหม่กับพวกเราเดอะแก๊งสี่โมงโกย
นี่มากินห่อหมกป้าจิ๋วอีกแล้ว
วันนี้เราจะมาเที่ยวทะเลแต่ก่อนไปเที่ยวทะเลเราจะมากิน ร้านป้าจิ๋วห่อหมกป้าจิ๋ว
เรามาเอาห่อหมกมาชนกับป้าจิ๋ว
บ้านเพ เอาห่อหมกมา
เอาหมก
อะไรนะ
ห่อหมก
ห่อหมกมาชนกับป้าจิ๋วไม่ใช่ทริปนี้เราจะไปเสม็ดกันครับ เดี๋ยวมากินข้าวก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ห่อหมกป้าจิ๋ว ดูกันอร่อยไหม จ้ะ มาอีกแล้วครับ ร้านป้าจิ๋วที่เดิมครับ เจ้าประจำ
ไม่บาท
ก่อนที่จะขึ้นเรือไปเกาะเสม็ดเราก็ต้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อนนะครับขออนุญาตป้าจิ๋วครับเจ้าของร้าน กำลังม่วนกันอยู่เลย ที่นี่อะไรเด็ดสุดครับ
ห่อหมกครับ
อ๋อโอเคห่อหมกป้าจิ๋วเด็ดสุด
ยอดกระถิ่นครับ
แล้วก็ปลาทูมันก็เด็ดสุดครับร้านนี้อร่อยจัง
เขาไม่ได้สั่งเอาไหม
ฮะ
เอา
แล้วแต่
เดี๋ยวรอดูก่อน
รอดูก่อน เราตื่นกันยังเพื่อนๆตื่นยัง ตื่นกันยังเนี่ย ตื่นกันแล้ว กูยังไม่ตื่นจ้ะได้นอนเลยมึงตื่นยังเนี่ย มึงตื่นยัง
เฮ้ยยัง
พระอาทิตย์ไม่ขึ้นเราไม่นอน
เห็นไหมได้ยินไหมจ๊ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู คือห่อหมกปลาจิ๋วนะครับ นี่ ของเด็ดระยองบ้านเพครับห่อหมกปลาจิ๋ว นี่ครับ ห่อหมกปลาจิ๋วครับของเด็ดระยองบ้านเพ แล้วก็เครื่องเคียงผักแล้วก็เป็นแกงส้มปลา ครับ
ตรงนี้
แล้วก็จะมีทอดมันปลากาย
อันนี้อะไรนะแบบย่าง
นี่ทอดมันปลากาย
ห่อหมกย่างพี่เป้ทำชวนชิมอาหารไม่เป็นไร
นี่ไงนี่ไง
ปลาทูมันอันนี้ปลาทูมันนะครับ
โอ้ย
ตัวผู้ตัวแม่นะ
ตัวใหญ่มากเลย อันนี้นี่คือทีเด็ดคือห่อหมกครับห่อหมกอีกแบบหนึ่งห่อหมก นี่ไง ก็นี่ ปลาทูอะไรนี่ ปลาทูอะไรเนี่ย
ตัวผู้
ปลาทูเอ้ย ปลาทูมัน
แสดงว่าเป็นตัวผู้เว้ย
นี่คือ
อะไร ปลาทูอีนี่ก็ต้องเป็น
โอ้ยไข่ตุ๋น เย็ดด้วยเอาจัดไป นะครับ ตอนนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ท่าเรือที่จะไปเกาะเสม็ดแล้วนะครับ พวกเราตอนนี้ก็ standby แล้วครับ รอเรืออยู่นะครับ นี่ท่าเรือ ท่าเรือแอะเหรอไม่ใช่ นะครับนั่นเรือที่เราจะไปกันนะจ๊ะ ก็อันนี้ก็นางงามหนึ่งท่านนะครับที่รอไปฝั่งนู้นก็ รออีกสองท่านนะครับ เรือลำนี้นะครับ แล้วก็
เออ
ยังมีฝั่งนี้อีกนะครับ
ไม่เป็นไรกู
นี่กำลังจะไปไหนครับเพื่อนรอขึ้นเรือเหรอ
ไปเม็ด
ไปเม็ดเหรอไปเม็ดเสร็จไหม
ไม่เคยเสร็จเลยครับ
เอ้ยไม่เคยเหรอ
ไปหลายรอบแล้วครับผมคนระยองไม่เคยเสร็จเลยครับ
มันในเพื่อนอยู่ระยองมาตั้งนานก็บอกว่าไปเสม็ดไม่เคยเสร็จสักที เดี๋ยวรอกันครับ ประมาณเที่ยงครับเที่ยงเรือออกนะครับ นี่ครับ ค่าเรือถูกมากครับเรือโดยสารนะฮะเท่าไหร่นะครับค่าเรือ
คนละ120 บาท
คนละ120 บาท
มา อันนี้คือ เรามากัน10 คนครับแต่ว่านับใครไม่รู้เป็น11
ชิบหายแล้ว
ว่ายน้ำไม่เป็น
ตอนนี้ขึ้นเรือกันแล้วนะครับตอนนี้
ไม่ใช่อย่างนั้น
จะแจกจ่ายเสื้อชูชีพเอาพวกเราพร้อมไหมครับ ข้างหลังเป็นไงโอเคโอเคพร้อม เสื้อครับเสื้อชูชีพใส่ให้ครบนะครับทุกคน ด้านหลังว่าไง
นี่เอา
โอเค
ใหญ่ๆมี
นี่เรียบร้อยเต็มที่ เจอกันครับเจอกันครับเกาะเสม็ดครับผมทริปนี้กับเดอะแก๊งสี่โมงโกย
อะไร เรือ
พี่เบิ้ล
อะไร
ยมเย็นไหม
ฮะ
เย็นไหม
เย็น
เย้ เที่ยวกันดีกว่า ถึงแล้วครับลงเรือไปที่เรียบร้อยครับตอนนี้นะครับเดอะแก๊งสี่โมงโก๋ยเราเดินทางมาถึงเกาะเสม็ดที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ท่าเรือเกาะเสม็ดแล้วนะครับเดอะแก๊งสี่โมงโก๋ยตอนนี้ก็ เทียบท่าเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปดูกันนะครับไปดูที่พักดีกว่านะครับว่า จะ เป็นยังไงไปกันต่อ Let's go ไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็ถึง เกาะเสม็ดเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็เช่ามอเตอร์ไซค์ครับคนละคันครับ นู่นครับไปกันแล้วแว้นครับแว้นกันต่อ แว้นกันต่อ เอา ลุย
แรงเหรอ
โอ้ยแรงอ่ะมีทุกคนแรงๆโอ้ยเฮ้ยไปดิโอ้โห เฮ้ยตามใครทันวะ เฮ้ย โอ้ยเหี้ย อะไรเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย โอ้ยจริงเลย โอ้โห ไปไปไป
3, 2, 1.
โอ้ ตาบอด เหี้ย กินลม โอ้ว่าสันจะแบนโค้งเฉยเมื่อกี้โถ่เอ้ย แต่ละคนแม่งมีแต่ซิ่งซิ่ง จริงเลย นี่นะครับจุดชมวิวของเราโถย
น้ำตาไหล
นี่ชมวิวครับ
จุดชมวิวเราครับผม
ไอ้ห่าเอ้ยกูไม่เห็นหมอ
สวยมาก
กูตามเก็บหมอให้ไปก๊อปแล้วกูต้องเก็บให้มึงดี
จุดชมวิวก่อนจุดชมวิวก่อน โอ้โห
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อากาศสุดติ่ง
แต่จริงๆเรามาถ่ายตอนเย็นดีกว่านะ ตอนนี้มันร้อน ไอวิวพระอาทิตย์ตกดินอะ
เจ้าของเขาอยู่นี่
My goodness
อ้าวลุงดำไป ไปพวกเราตอนนี้ได้เว้น มาถึง อ่าวลุงดำใช่ไหม
ลุงดำครับ
อ่าวลุงดำครับถึงแล้วครับ ก็จะลงไป ที่พักกันครับรีสอร์ทอ่าวลุงดำ ไป ดูกันรีสอร์ทพวกเราเป็นยังไง Let's go.
มาจริงเนี่ยนะเราจอดไว้ไหน จอดไว้ข้างบน
ถึงแล้วครับที่พักของเราที่พักแมงกะพรุนไฟ
อันนี้คือของเรา
อ่าวอะไรนะ
อ่าวลุงดำครับ
นี่ครับ
เปลี่ยนเสื้อผ้าดิ
ที่พักติดหาด
ไปเดี๋ยวตรงไหนที่ไหนนี่เลย
บังกะโลโอเค
พี่นุ้ยทริปดำน้ำเราจะไปตอนไหนพี่ก๊อฟ
พรุ่งนี้
นี่ครับโอ้โหเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ลุงกับหลาน บรรยากาศโคตรชิล ชิลไหมครับทุกคนชิลไหมฮะ ชิลมาก ชิลไหมฮะชิลไหม
โยกไม่หรอก
อ้าว คุยคนเดียวใช่ไหม ไม่น่าเลย
อันนี้ สัมภาษณ์คู่รักครับมาฮันนีมูนกันเป็นยังไงบ้างครับ มีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ดีครับผม
โอ้ย
ลงยูทูบ